นี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้ววันนี้นะคะพ่อแว่นก็จะพาแม่มาซื้อกุหลาบค่ะ ที่ร้านประจำเนาะบาราโนอิเอะนะคะ
ใช่ ใช่ขับจากบ้านกับส้นจะมากว่า
ขับรถมาจากบ้านสองชั่วโมงนะคะ พาแม่มาซื้อกุหลาบใจดีค่ะ บอกว่า
ใช่วันนี้ไม่ขับรถ
<laughs> วันนี้ใจดี แล้วก็บอกว่าไม่กำหนด แบบว่าจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ อะไรอย่างนี้ทำไม
อะอะไรเนาะ
พ่อแว่นบอกว่าเพราะว่าอะไรนะ อยากขอบคุณแม่
ใช่
ไงล่ะ อยู่บ้านแล้วมีความสุขใช่ไหม
สบายขึ้นกันเนาะอยู่บ้านนอนนอนหลับได้อะ
อืมพ่อแว่นก็เลยอยากจะขอบคุณแม่อะไรอย่างนี้ ก็เลยพามา รู้ว่าแม่ชอบกุหลาบก็เลยพาแม่มาซื้อกุหลาบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะมีกุหลาบสวยๆเยอะเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะบาราโนเอะนะคะ ที่นี่ ริมริมก็จอดได้ ตรงนี้ก็จอดได้ ว้าวโอ้ยดอกกุหลาบเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม tea rose ก็มีกุหลาบเลื้อยก็มีต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะมีเวลาเดินเลือกชมหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะพ่อแว่นเดินอยู่ข้างนอก ใช่ ต้นเล็กๆจะถูกๆ
ต้องใช้เวลาหลายปีนะ
ใช่ นี่ค่ะ ได้ดอกไม้เต็มรถเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ พ่อแว่นอยากกินข้าวต้มค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะทำข้าวต้มนะคะ ให้พ่อแว่นกินค่ะ พ่อ พ่อข้าวต้มเสร็จแล้วมากินข้าวต้มเร็ว ฮะ ใส่ไข่ด้วยใช่ไหม ได้ได้ นี่ค่ะข้าวต้มทรงเครื่องของพ่อแว่นนะคะ
ขอเยอะ
อืมกว่าจะมาก็อืดเลย
อร่อยเหรอ
เนี่ยอาหารมื้อแรก ของที่บ้าน
เออ
กินอะไรที่มันเคี้ยวง่ายๆก่อนเลยพ่อ เดี๋ยวผักบุ้งไว้กินตอนเย็น อืม อร่อยเนาะ สูตรนี้แบบผัดเครื่องไงพ่อมันจะอร่อย พ่อแว่นบอกว่ามาบ้านนอนสบายเต็มที่แล้วค่ะ นี่ค่ะกุหลาบต้นนี้นะคะ คือกุหลาบที่แม่แหม่มได้มาค่ะ ก็คิดเป็นเงินไทยราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ พ่อแว่นใจดีค่ะ <laughs> อยากจะขอบคุณแม่เลยบอกว่าเออไม่กำหนดราคานะ แม่อยากได้ต้นไหนอะเอาเลยอะไรเงี้ยเอาเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวพ่อซื้อให้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่แหม่มก็เกรงใจนะ เกรงใจพ่อแว่น <laughs> ซื้อเอง แค่พ่อแว่นแกไม่บ่นก็โอเคละ แล้วอันเนี้ยแม่แหม่มซื้อเองได้ไงคะ ก็ ซื้อเองเกรงใจ แต่จริงๆก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันนั่นแหละ ก็เก็บเงินด้วยกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้แม่แหม่มก็เอาของแม่แหม่มออก <laughs> เพราะว่าคุณย่าเล็กอะค่ะ คุณย่าเล็กเขาให้เงินแอบให้เงินแม่แหม่มประจำอยู่แล้วค่ะ <laughs> คือทุกวันนี้ค่ากับคงค่ากับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้จ่ายเองเลยนะคะ คุณย่าเล็กแอบให้ตังค์ตลอดก็เราก็ได้เก็บเงินได้อะไรเงี้ยค่ะ อืมโหคือจริงๆแล้วพ่อแว่นนะคะเขาแบบตั้งแต่เขาไปเข้าโรงพยาบาลมาใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าโอ้โห คนที่แบบว่าไม่มีคนดูแลอะไรเงี้ยโหมันลำบากมากแล้วอยู่โรงพยาบาลมันลำบากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยนึกถึงว่า เออแม่จะดูแลพ่อดีอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกว่าการอยู่ตัวคนเดียวมันทรมานมากเลยอะไรเงี้ย เลยอยากจะขอบคุณแม่ว่างั้น เขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> โหดูค่ะดอกเยอะมาก นี่แล้วหอมสุดๆกุหลาบพันธุ์นี้หอมสุดๆเป็นชนิดเดียวกับต้นนั้นค่ะที่แม่แหม่มปลูกอะชนิดเดียวกันนี่แหละพันธุ์เดียวกันของคิมุระเซนเซค่ะ จริงๆอ่ะมันเป็นกุหลาบเลื้อยนะเนี่ยเนี่ยค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยเลื้อยอยู่ได้ที่สักประมาณ เมตรสอง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้นนี้ไม่ใช่เลื้อย แต่ว่าหอม หอมมากต้นนี้คือว่าจะหอมแรงเลยนะคะ อืม ก็เดี๋ยวแม่แหม่มว่าจะปลูกตรงนี้แหละค่ะจะปลูกตรงนี้แหละ เพราะว่าความหอมมันจะได้เข้าไปในห้องรับแขกใช่ไหมเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะขุดดินตรงนี้แหละปลูกตรงนี้ อืมให้มันหอมเข้าไปในนั้นเลยแต่ว่าเนี่ยเพิ่งซื้อมาใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะพักให้เขาแข็งแรงให้เขาดอกบานอะไรสวยตรงนี้เรียบร้อยก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าปลูกตอนนี้นะเดี๋ยวดอกตุ่มๆมันจะเหี่ยวหมดแล้วเราก็ไม่ได้เห็นดอกไง ค่ะคิดว่าอยากอยากปลูกตรงนี้ เพราะว่าตำแหน่งอื่นในสวนมันก็ลงตัวไปหมดแล้วอะค่ะ นะ ถ้าจะเอามาลงตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าจะเอามาลงตรงนี้ ถ้าเอามาลงตรงนี้มัน มันจะบังต้นข้างในนะคะ แล้วมันเป็นต้นใหญ่ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะบังตรงนี้ความสวยของตรงนี้อะค่ะ แม่แหม่มมองดูแล้ว แม่แหม่มว่าตรงตรงนั้นน่ะโอเคกว่า นะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ พ่อแว่นเขาก็น่ารักนะ ลุงเงี้ย น่าจะเข้าโรงพยาบาลตั้งนานแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนในบ้าน อ๋อแม่แหม่มนะคะ ก็ดูแลทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยใช่ไหม ทำอะไรก็ทำเรียบร้อย บ้านก็สะอาด อาหารก็มีอยากกินอะไรก็นู่น ในสวน มีทุกอย่างก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านก็สะอาดสะอ้าน จะนั่งตรงไหนก็นั่งไปสิเนี่ย สะอาด เห็นไหมคะนี่กุหลาบถ้าอยู่ด้านในอ่ะ เนี่ย เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในกระถางมันสูงไง แต่ถ้าปลูกเดี๋ยวมันจะต่ำกว่านี้อีกนิดนึง โห แล้วลมจะโชยความหอมมา เนี่ยค่ะ แม่แหม่มก็เก็บบ้าน เก็บช่องอะไร เนี่ยค่ะ ลมมันก็จะโชยเข้ามาเนี่ยค่ะ แม่แหม่มก็ดูแลบ้าน เก็บบ้าน เก็บช่องอะไรเรียบร้อย ของกงของกินเพียบ อยากจะกินอะไรก็บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแว่นก็เลยแบบ พอไปโรงพยาบาลแล้วแหม รักเมียขึ้นมาเชียร์ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ อันนี้ดอกไม้ในสวนของเรานะคะ เนี่ยที่อยู่ตรงนั้นนะแม่แหม่มตัดมาค่ะ นะ มะคงมะเขือเทศ โอ้ย ผักบงผักบุ้ง เลยรักเมียขึ้นมาเลย รักเมียกว่าเดิม <laughs> โอเค นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เอามาให้ดูค่ะ กุหลาบต้นใหม่ของแม่แหม่มไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ